หัวเราะกึกก้องปะทะกับเสียงเพลงไทยที่เร่งเร้า ถนนข้าวสารแปลสภาพเป็นสมรภูมิแห่งความสดชื่น แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมาบนฝูงชนที่เปียกปอน ทุกคนต่างถือปืนฉีดน้ำ ถังน้ำ หรือขันเงินวาวับ ใบหน้าเปี่ยมสุขของชาวไทยและนักท่องเที่ยว สะท้อนความเบิกบานของเทศกาล Songkran เสียงตะโกนอย่างกระตือรือร้นดึงดูดความสนใจ เฮ้ย สนุกสุดๆไปเลย ลูฟี่ในเสื้อฮาวายลายดอกสีสดใส หัวเราะร่าขณะสาดน้ำจากถังยักษ์ใส่กลุ่มคนอย่างไม่ยั้ง แสงสีทองวูบวาบ เมื่อนารูโตะพุ่งตัวผ่านฝูงชนด้วยความเร็วสูง พร้อมปืนฉีดน้ำรูปร่างประหลาดที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเอง หัวเราะคิกคักกับความปั่นป่วนที่เขาก่อขึ้น ไม่ไกลกันนัก โกคูยืนมองเหตุการณ์ด้วยรอยยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกาย เหมือนเด็กน้อยที่ได้เห็นของเล่นชิ้นใหม่ ส่วนเดกุนั้นแม้จะดูประหม่าเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขาก็ฉายแววตื่นเต้นกับพลังงานอันล้นเหลือรอบตัว เขาเพิ่งโดนสาดน้ำจนเปียกโชก แต่กลับรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด ท่ามกลางกลิ่นหอมของแป้งดินสอพองและอาหารริมทาง นี่คือ Songkran ที่ทุกคนต้องจำ ลูฟี่ตื่นเต้นกับอิสระและความสนุกสนาน เขาหยิบหมี่ผัดโคราชขึ้นมากินอย่างเอร็ดอร่อย พลางคิดในใจว่าที่นี่มันเจ๋งกว่างานเลี้ยงโจรสลัดเสียอีก นารูโตะผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง แอบซุ่มโจมตีด้วยคาถาแยกเงา พันปืนฉีดน้ำ ทำให้ทุกคนรอบข้างต้องกรีดร้องด้วยความตกใจปนขบขัน นี่แหละคือพลังของ Songkran ไงล่ะ เขาตะโกนอย่างภาคภูมิ โกคูผู้รักการต่อสู้และฝึกฝนได้ลองดื่มน้ำเก๊กฮวยเย็นชื่นใจ พลางคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทดสอบขีดจำกัดของตัวเองในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การต่อสู้ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของเทศกาลที่ทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นในใจ ส่วนเดกุผู้ที่ปกติจะจดจ่อกับการช่วยเหลือผู้อื่น ก็เริ่มมองเห็นคุณค่าของเทศกาลนี้ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเล่นสาดน้ำ แต่เป็นการส่งความสุขและปรารถนาดีให้แก่กัน ดอกมะลิที่ประดับประดาอยู่ตามแผงลอย ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นเครื่องเทศจากอาหารข้างทาง ชวนให้เขานึกถึงความสงบและอารยธรรมอันงดงามของไทย จู่ๆ นารูโตะก็ท้าทายขึ้นมา ใครจะเป็นเจ้าแห่ง Songkran คนใหม่กันล่ะ คำท้านั้นจุดประกายการแข่งขันในสายตาของทุกคน ฉันนี่แหละ ลูฟี่ประกาศกล้าว การแข่งขันสาดน้ำเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อนารูโตะใช้กระสุนวงจักรในรูปแบบของปืนฉีดน้ำแรงดันสูง อัดน้ำพุ่งใส่ลูฟี่อย่างจัง แต่ลูฟี่ก็ยืดแขนหลบได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับใช้พลังยางยืดของเขาดูดน้ำจากถังขนาดยักษ์มาเก็บไว้ในตัวเอง แล้วปล่อยน้ำออกมาเป็นสายอย่างไม่หยุดยั้งโกคูยังคงใช้พลังสัญชาตญาณของเขาในการหลบหลีกทุกหยดน้ำที่พุ่งเข้าใส่ ราวกับอ่านการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ล่วงหน้า แม้จะถูกเชิญชวนให้ลองสาดน้ำแบบธรรมดา แต่เขาก็ยังเน้นไปที่ความเร็วและการตอบสนอง เดกุ ผู้สังเกตการอย่างรอบคอบ เริ่มใช้ One for All ในเปอร์เซ็นต์ต่ำๆ เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางและสาดน้ำจากมุมสูงอย่างแม่นยำ เขานึกถึงคำสอนของ All Might ที่ว่าจงช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ และเริ่มใช้พลังของเขาช่วยสาดน้ำใส่คนที่ไม่ระวังตัวให้ได้ชุ่มฉ่ำ โกคูส่ายหน้าอย่างขบขัน นี่ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกแล้วสิ เขาสัมผัสได้ถึงออร่าพลังที่ซ่อนอยู่ในน้ำที่แต่ละคนสาดออกมา พ่อค้าขายลอดช่องน้ำกะทิข้างทาง หัวเราะชอบใจ หนุ่มๆพวกนี้เล่นกันจริงจังกว่าใครเพื่อน ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป พวกเขาก็เริ่มเข้าใจถึงปรัชญาของ Songkran ต์ที่แท้จริง นั่นคือการปลดปล่อยความสนุกสนาน และการชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดชื่นและเบิกบานอย่างลึกซึ้ง การสาดน้ำมาถึงจุดที่ทุกคนเริ่มใช้พลังจริงจังขึ้นเรื่อยๆ นารูโตะสร้างกระสุนวงจักรวารี ขนาดใหญ่เท่าตัวเขาเองขึ้นมา น้ำวนเป็นเกลียวสีฟ้าคราม สาดเข้าใส่ทุกคนที่ขวางหน้า ลูฟี่ตอบโต้ด้วยหมัดยางยืดที่ยืดยาวออกไปคว้าถังน้ำขนาดมหึมา แล้วเหวี่ยงสาดน้ำเป็นวงกว้างเหมือนพายุหมุนทำให้ฝูงชนแตกฮือด้วยความตื่นเต้น โกคูเริ่มสัมผัสได้ถึงความท้าทาย เขาตัดสินใจใช้พลังคลื่นเต่าในรูปแบบของน้ำบริสุทธิ์ พุ่งเป็นลำแสงสีฟ้าจางๆ เข้าสกัดการโจมตีของนารูโตะและลูฟี่ พลังน้ำปะทะเกิดเป็นแรงระเบิดของละอองน้ำสูงขึ้นไปบนฟ้า ดุจพลุดอกไม้ไฟ เดกุ ผู้ซึ่งพยายามจะรักษาความสมดุล เริ่มรู้สึกท้อแท้กับพลังมหาศาลของเพื่อนๆ นี่มันเกินกว่าที่ผมจะรับมือไหวแล้ว แต่แล้วเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา พร้อมกับเสียงเพลงไทยเดิมที่ลอยลมมา ชายชราคนหนึ่งที่กำลังรดน้ำพระพุทธรูปอยู่ใกล้ๆ หันมายิ้ม Songkran ต์ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะ แต่การแบ่งปันความสุข และการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ต่างหากละหนุ่มน้อย คำพูดนั้นราวกับน้ำเย็นชโลมใจ ทำให้เดกุนึกถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นฮีโร่ และเพื่อนๆคนอื่นๆ ก็หยุดชะงัก ชายชราหยิบขันเงินบรรจุน้ำอบไทยหอมๆยื่นให้ทุกคน จงรดน้ำเพื่อขอพรและความสุขแก่กัน ด้วยคำพูดของชายชรา พวกเขามองหน้ากันและยิ้ม ความรู้สึกของการแข่งขันเปลี่ยนไปเป็นความร่วมมือ นารูโตะใช้คาถาอัญเชิญ สร้างกามคิจิขึ้นมา แต่แทนที่จะพ่นไฟ กามคิจิกลับพ่นน้ำเย็นฉ่ำออกมาเป็นสายใหญ่ สร้างความสนุกสนานให้เด็กๆรอบข้าง ลูฟี่ใช้เกียร์สามทำให้แขนขยายใหญ่ขึ้น แล้วใช้มันตักน้ำจากถังยักษ์ขึ้นมาเทผู้คนทีละน้อยอย่างนุ่มๆ เป็นการให้พรอย่างที่ชายชราแนะนำ โกคูรวบรวมพลังเจนคิของเขา แต่แทนที่จะเป็นลูกบอลพลัง เขากลับปล่อยละอองน้ำเล็กๆ นับล้านหยดลงมาจากท้องฟ้า คล้ายกับฝนพรามที่นำความเย็นสบายและความสุขมาสู่ทุกคน เดกุ ผู้ซึ่งรับรู้ถึงพลังงานอันบริสุทธิ์นี้ใช้ One for All กระโดดขึ้นไปบนยอดตึกสูง แล้วโปรยดอกมะลิที่เปียกน้ำลงมาเบื้องล่าง ราวกับเป็นเทพบุตรแห่ง Songkran ภาพของทั้งสี่ที่ใช้พลังพิเศษของตนเอง เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้คนในเทศกาล Songkran นั้น น่าประทับใจยิ่งนัก ผู้คนต่างส่งเสียงเชียร์และปรบมือด้วยความสุข นี่แหละคือพลังที่แท้จริงใช่นะ ลูฟี่พยักหน้าเห็นด้วย การมอบความสุขให้คนอื่นมันสนุกกว่าการต่อสู้เสียอีกนะ นารูโตะยิ้มกว้าง ใช่เลย นี่แหละวิธีนินจาแห่งความสุข เดกุรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ เขารู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ พวกเขายืนมองแสงตะวันยามเย็นที่ทาบทับวัดอรุณราชวรารามที่อยู่ไกลออกไป สัญญาว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาฉลอง Songkran ด้วยกันอีกครั้ง ประสบการณ์อันน่าทึ่งนี้จะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป เป็นการเตือนใจถึงพลังแห่งมิตรภาพ ความสุข และวัฒนธรรมอันงดงามของไทย และในท้ายที่สุด ผู้ชนะที่แท้จริงของศึกสาดน้ำครั้งนี้ คือทุกคนที่ได้ร่วมแบ่งปันความสุขและเสียงหัวเราะด้วยกัน